ให้เสียงภาษาคนโดย Cat slave สองสี่ สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่ในเกม Among Us นะครับ เพราะว่าผมจะขอพัก ROV สักพักหนึ่ง อาจจะไม่ใช่แค่พักเดียว แต่อาจจะหลายพักเลย ที่ผมบอกหลายพัก ผมไม่ได้หมายถึงพรรคการเมือง แต่ผมหมายถึงพักเกม ROV และเมื่อเริ่มเกมมา ผมได้รับการสวมบทบาทเป็นฆาตกร เอาละ สนุกแน่ และสิ่งที่ผมจะทำเป็นอย่างแรก นั่นก็คือการแกล้งทำ quest และผมก็ได้เลือกห้องไฟฟ้า ใช่ ทุกคนคงรู้ว่านั่นคือห้องปิดตาย ที่มีคนตายบ่อยที่สุด เอาละผมมาที่ห้องนี้ และสักพักหนึ่งมีคนหลุดไปสองคน ผมคิดในใจ เวรแล้ว ถ้าอย่างนี้ก็มีคนให้เราฆ่าน้อยลงอะดิ จากนั้นผมเริ่มทำการเดินหาคนที่จะมาฆ่าและจะมาเป็นเหยื่อรายแรกของผม ผมเลือกห้อง ซี ซี ที วี หรือที่เรียกกันว่ากล้องวงจรปิด เมื่อผมไปถึงผมเปิดกล้องดูและนั่นสีน้ำเงิน เอาละพวกคุณก็คงรู้ว่าผมจะทำอะไรต่อ เมื่อผมหยิบมีดออกมาเขาบอกไม่ แต่ผมบอกใช่ จากนั้นเขากลายเป็นน่องไก่ และผมมุดท่อหนีไป ผมเจอสีดำ ผมคิดในใจ เวรแล้ว ผมไปไหนไม่ได้ หลังจากนั้นมีคนเปิดบทช่วยชีวิตผมไว้พอดี นั่นก็คือ สีเขียว จากนั้นคนในทีมเขาเริ่มคุยกัน จากนั้นสีแดงเขาถามสีฟ้าว่านายมุดท่อมาหรือเปล่า สีฟ้าบอกไม่ไม่ใช่ฉัน และสีแดงถามอีกว่า หรือมีใครเห็นเขาฆ่าไหม สีเขียวเขาบอกว่าฆ่าเหรอ พวกเขาได้เถียงกันต่อไป และมันไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะจับตัวผมได้ แถมความผิดทั้งหมดยังไปรวมอยู่ที่สีฟ้าอีกด้วย โคตรแจ็คพอตเลย เมื่อกลับมาใหม่ พวกผมก็เตรียมการที่จะเนียนกันต่อไป และจู่ๆสีแดงเขาเปิดโหวตอีกรอบ และคราวนี้เขาบอกว่าสีเขียวเป็นไอ้คนโกหกลวงโลก แล้วสีเหลืองบอกว่าโอ้ my god เราจะโหวตเขาเหรอ สีแดงบอกใช่ เราจะโหวตสีเขียวเข้ม ผมเล่นเนียนๆต่อไป และพิมพ์ว่า โอเค ฉันเชื่อใจนาย bye bye สีเขียวเข้ม ผมรู้ว่าในใจตอนนี้เขากำลังด่าพวกผมอยู่แน่เลย และเมื่อกลับมาใหม่ เพื่อนผมได้ทำการระเบิดเตาปฏิกรณ์และผมกำลังวิ่งมาเพื่อที่จะดักฆ่าคน หลังจากนั้นก็มีเหยื่อมาจนได้ ผมทำการโดดท่อโชว์เขา และสีเหลืองมาเห็น จากนั้นเขาบอกโอ้ไม่ แต่ผมบอกใช่ และเขาวิ่งหนีผม แต่มันไม่รอด ผมทำการเสียบเขาอยู่หน้าห้องคาเฟ่ และเป็นชัยชนะของพวกผมไปอีกหนึ่งรอบ